ตัว FXssi Indicator นี้มีอะไรให้บ้างใน TradingView Beta Version นะครับ สมมุติว่าผมอยู่ที่ทองแล้วกันนะครับ ผมอยู่ที่ทอง แล้วก็จะเห็นว่า SL อยู่ตรงนี้เยอะมาก หมายความว่าตรงนี้จะเป็นแนวต้าน ที่แบบว่าโดน SL หรือว่าถ้ามันจะลงจริง มันต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อน เพื่อให้คนที่ เปิด sell นะโดน SL แล้วมันถึงจะลงจริง ครับ ปึ๊บเรามาดูตัวที่ผมยังไม่ได้อธิบายเพิ่มก็จะเป็นพวกนี้ครับก็จะหลักๆก็จะเป็นเหมือนตัวที่เป็น indicator ที่เอาไว้ใส่ใน MetaTrader เลย ปึ๊บอันนี้มีอะไร Profit by Sell มีเส้นให้ดูนะครับ ปึ๊บ Profit Ratio ก็คนที่มี Account แล้วก็ลองเอาไปเล่นดูครับ Delta คือเฉพาะความแตกต่าง ข้อดีของตัวนี้ที่ผมเห็นนะครับผมใช้เครื่อง MacBook เพราะงั้นมันก็ ไม่มีปัญหาละไม่ต้องโหลด indicator ละแต่ว่าเราเทรดไม่ได้เราดูได้อย่างเดียว ข้อเสียจะเป็นเราเทรดไม่ได้แต่มีข้อมูลครบครับ Ratio ปกติบางคนก็ชอบ Ratio ดูว่าอะไรมันต่ำกว่า40มันมักจะไปทางนั้น Buy Sell ครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับลองดูครับลองเอาไปเล่นดูครับ สำหรับคนที่มีรายเดือนอยู่แล้วก็ลองกดดูครับ มีข้อมูลค่อนข้างเยอะครับปกติแล้วพวกนี้ก็จะตั้งได้อีก แต่ตัวนี้ยังไม่สามารถโหลดไปที่หน้า TradingView ได้นะครับเหมือนกับว่าต้องเปิดผ่านการล็อกอินของระบบของเขา ลองดูครับเดี๋ยวผมว่างๆแล้วผมจะ อธิบายในส่วนของ indicator ตัวอื่นที่นอกจาก Order Book และ Stop Loss Cluster ครับ ลองดูครับสวัสดีครับ